สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้เรามาเป่าเค้กนะคะ วันเกิดให้น้องลินนะคะ ขอบคุณเค้กนะคะ จากคุณแม่วราลักษณ์มาก ๆ เลยนะ ขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ้าวอ่ะ
พร้อมหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday
to you.
อธิษฐาน
พนมมือพนมมือพนมมือ
เป็นเด็ก
อ่า
ม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวข้ามใจเย็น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 ไปเอาไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ไปตัดเลยขอบ
ขอบคุณค่ะแม่วราลักษณ์
วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่วราลักษณ์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มอบเค้กให้กับน้องหลินเนื่องในวันเกิดครบ4 ขวบในวันนี้นะคะ ก็ขอให้คุณแม่วราลักษณ์จงมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ กิจการงานของคุณแม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับเค้กน่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณค่ะอ่ะจุ๊บจุ๊บแม่ก่อน
จุ๊บจุ๊บค่ะ
รัก
รักค่ะ
รักแม่
รักแม่
รักแม่เวลารักอร่อยไหมอ่ะรีวิวให้คุณแม่ดูอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
ทุกคน
อร่อยมากเลยค่ะมาเร็วเล่นมาเร็ว
อร่อยมากเลยค่ะ
เยี่ยมอ่ะ
เงินมา
อ่ะอร่อยมากแค่ไหน มากแค่ไหนบอกแม่สิ
อายกโปด้วย
อายกเปอร์อ่ะเยี่ยม โอ้อร่อยมาก
บ้าเอาเรื่อง
ไม่เป็นไร โอเค โอเค อร่อยมากไหม
เป็นกาแฟ
โอเค อ่ะ อื้อหือ
กินชื่ออลินดีกว่า
กินชื่ออลินดีกว่า มันเจาะมาหมอนเลยคนไง โอ้โห
ชื่อตัวเองเหรอ
มาเจาะตัว
ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตเหรอ เอาเหรอ แต่นมเหมือนกันเลยนะ
โอเค
ไข่ ไข่
สาม
ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย อันนี้เราจำมันจำอ่ะนะ
นี่
เอ๊ะ
นี่ถ่าย
นี่ก็จะให้ปู่อวยพรให้หลานนะครับ เนื่องในวันเกิด ก็ให้ปู่ให้พรหลานนะครับ
ไม่มีบ้าง
กอดปู่ รักปู่ จุ๊บปู่ นี่
มา มาเร่งๆ เฮ้ย
เองนะคะ โอ้ย อย่าดื้อด้วยนะ เรียนเก่งๆ เป็นเด็กดี
บอกน้องนะ บอกตัวเองด้วย
โตเร็วๆ นะคะ
สองคนกำลังคุยกันตั้งแต่ตี 5
เรียนให้สอบได้ที่หนึ่งนะคะ อย่าดื้อ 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 เออ